รหัสตัวเลขประจำตัวคุณ พลังงานที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด คุณเคยรู้สึกไหมว่า ตัวเลขบางตัวมีความหมายกับคุณเป็นพิเศษ บางครั้งเห็นซ้ำๆโดยไม่ตั้งใจ หรือมีตัวเลขบางชุดที่ดูเหมือนจะติดตัวคุณมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด เลขบัตรประชาชน เลขที่บ้าน หรือแม้แต่เลขทะเบียนรถ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญจริงหรือ หรือมันคือพลังงานที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดกันแน่ ในศาสตร์ตัวเลข แต่ละตัวเลขมีแรงสั่นสะเทือนเฉพาะตัว คล้ายกับรหัสพลังงานที่ติดมากับคุณ ตั้งแต่วันที่คุณลืมตาดูโลก ตัวเลขเหล่านี้บ่งบอกถึงพลังงานภายใน ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ รวมถึงเส้นทางชีวิตของคุณ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความหมายของตัวเลขแต่ละตัว เพื่อให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และนำพลังงานของตัวเลขเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตัวเลขหนึ่ง พลังแห่งผู้นำ ความเป็นอิสระ และจิตวิญญาณนักสร้างสรรค์ เลขหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้น ความเป็นหนึ่งเดียว และพลังงานของผู้นำ คนที่มีเลขหนึ่งเป็นตัวเลขหลักในชีวิตมักมีจิตวิญญาณของผู้บุกเบิก ไม่ชอบเดินตามใคร กล้าหาญ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขามักเป็นผู้สร้างเส้นทางของตัวเอง ไม่รอให้โชคชะตากำหนด แต่กลับใช้พลังงานของตนเองในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า แต่ในขณะเดียวกัน พลังงานของเลขหนึ่งก็มีด้านมืด นั่นคือความโดดเดี่ยว ความดื้อรั้น และการยึดมั่นในตนเองมากเกินไป บางครั้งอาจรู้สึกว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่เชื่อใจใครง่ายๆ และไม่ชอบถูกควบคุม หากใช้พลังของเลขหนึ่งอย่างสมดุล คุณจะสามารถเป็นผู้นำที่ทรงพลัง เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง และประสบความสำเร็จในเส้นทางของตนเอง ตัวเลขสอง พลังแห่งความสมดุล สัญชาตญาณ และการเชื่อมโยงกับผู้อื่น เลขสองเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ ความสมดุล และพลังแห่งการประสาน คนที่มีพลังของเลขสองมักเป็นผู้ที่มีหัวใจอ่อนโยน เข้าอกเข้าใจผู้อื่น และสามารถเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนได้ดี พวกเขามีสัญชาตญาณที่เฉียบคม รับรู้พลังงานรอบตัวได้ง่าย และมักเป็นผู้ที่มองเห็นความจริงเบื้องหลังคำพูดของผู้คน อย่างไรก็ตาม ด้านมืดของเลขสองคือความลังเล ความไม่มั่นใจในตัวเอง และการพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป พลังของเลข2บางครั้งอาจทำให้คุณกลัวความขัดแย้ง ไม่กล้าแสดงความคิดของตัวเอง และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา หากคุณสามารถปรับสมดุลพลังงานของเลข2คุณจะกลายเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ เข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง และสามารถเป็นที่พึ่งพิงทางอารมณ์ให้กับคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง ตัวเลข3พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร และจิตวิญญาณอิสระ เลข3เป็นตัวเลขแห่งการแสดงออก ความคิดสร้างสรรค์ และพลังงานของศิลปิน คนที่มีเลข3ในชีวิตมักเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเขียน หรือศิลปะในรูปแบบต่างๆ พวกเขาเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความสนุกสนาน มีอารมณ์ขัน และสามารถทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีได้เสมอ แต่พลังงานของเลข3ก็มีด้านมืดเช่นกัน นั่นคือความไม่แน่นอน ขาดความมั่นคง และบางครั้งอาจใช้ชีวิตแบบไม่จริงจังเกินไป คนที่มีพลังของเลข3อาจมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือมีปัญหาในการจัดระเบียบชีวิตของตัวเอง หากใช้พลังของเลข3อย่างถูกต้อง คุณจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นำความสุขมาสู่ชีวิตของตัวเองและผู้อื่น และใช้ความสามารถในการสื่อสารเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ได้ ตัวเลข4พลังแห่งความมั่นคง ระเบียบ และความอดทน ตัวเลข6พลังแห่งความรัก ความรับผิดชอบ และจิตวิญญาณของผู้ให้ เลข6เป็นตัวแทนของความเมตตา ความอบอุ่น และความรับผิดชอบต่อครอบครัวและสังคม คนที่มีพลังของเลข6มักเป็นผู้ที่มีหัวใจอ่อนโยน พร้อมที่จะดูแลและปกป้องคนรอบข้าง พวกเขามีสัญชาตญาณของการเป็นพ่อแม่ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และมักเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ของครอบครัวหรือเพื่อนฝูง พลังของเลข6ยังเกี่ยวข้องกับความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและหน้าที่ความรับผิดชอบ บางครั้งคนที่มีพลังของเลข6อาจรู้สึกว่าต้องเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นมากเกินไป หรือต้องแบกรับภาระที่หนักหนา จนอาจลืมดูแลตัวเอง หากคุณสามารถใช้พลังของเลข6อย่างสมดุล คุณจะสามารถเป็นผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ใช้พลังแห่งความรักสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ และสามารถดูแลตัวเองไปพร้อมกับการดูแลผู้อื่นได้ ตัวเลข 7 พลังแห่งปัญญา การแสวงหาความจริง และจิตวิญญาณลึกซึ้ง เลข 7 เป็นตัวแทนของความลึกลับ ปัญญา และการค้นหาความหมายของชีวิต คนที่มีพลังของเลข 7 มักเป็นผู้ที่มีจิตใจลึกซึ้ง ชอบค้นหาคำตอบเกี่ยวกับจักรวาล กฎแห่งธรรมชาติ หรือแม้แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งที่ตามองไม่เห็น พวกเขามักชอบศึกษาความรู้เชิงลึก สนใจเรื่องจิตวิญญาณ ศาสตร์เร้นลับ หรือวิทยาศาสตร์ขั้นสูง แต่พลังของเลข 7 อาจทำให้คนที่ได้รับอิทธิพลจากตัวเลขนี้กลายเป็นคนเก็บตัว ไม่ชอบสุงสิงกับใคร หรือบางครั้งอาจรู้สึกเหงาเพราะคิดว่าไม่มีใครเข้าใจพวกเขา หากคุณสามารถใช้พลังของเลข 7 อย่างสมดุล คุณจะสามารถเป็นนักคิดที่เฉียบคม มีสัญชาตญาณที่แม่นยำ และสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานที่สูงขึ้นในจักรวาลได้ ตัวเลข 8 พลังแห่งความมั่งคั่ง อำนาจ และกฎแห่งกรรม เลข 8 เป็นตัวแทนของพลังแห่งความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และพลังงานของผู้ที่เกิดมาเพื่อเป็นเจ้าของทรัพย์สิน คนที่มีพลังของเลข 8 มักมีทักษะในการบริหารจัดการ มีความสามารถในการสร้างฐานะ และมีพลังดึงดูดความร่ำรวย พวกเขามักเข้าใจกลไกของเงิน ทรัพยากร และพลังงานของการแลกเปลี่ยนในโลกใบนี้ แต่พลังของเลข 8 ก็มีด้านมืดเช่นกัน นั่นคือกฎแห่งกรรมที่แข็งแกร่ง คนที่มีพลังของเลข 8 หากใช้พลังงานไปในทางที่ผิด อาจนำพาความสูญเสียมาให้ หรืออาจตกอยู่ในวังวนของอำนาจและความโลภ หากคุณสามารถใช้พลังของเลข 8 อย่างสมดุล คุณจะสามารถเป็นผู้สร้าง ผู้ให้ และสามารถใช้พลังแห่งความมั่งคั่งเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ 9 ตัวเลข 9 พลังแห่งความเป็นสากล การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ และการเป็นผู้ให้ที่แท้จริง เลข 9 เป็นตัวแทนของการหลอมรวมพลังพานของทุกตัวเลข เป็นเลขที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งปัญญา ความเมตตา และความเข้าใจในระดับสูงสุด คนที่มีพลังของเลข 9 มักมีจิตวิญญาณของนักบุญ พร้อมที่จะเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และมีความคิดที่เป็นสากล พลังของเลข 9 ยังเกี่ยวข้องกับการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ คนที่ได้รับอิทธิพลจากเลขนี้มักมีสัญชาตญาณสูง มีพลังในการเข้าใจโลก และสามารถเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับผู้อื่นได้ อย่างไรก็ตาม ด้านมืดของเลข 9 อาจทำให้คนที่ได้รับอิทธิพลจากเลขนี้รู้สึกว่าตัวเองถูกใช้งานมากเกินไป หรือบางครั้งอาจรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจพวกเขา หากใช้พลังของเลข 9 อย่างสมดุล คุณจะสามารถเป็นผู้ให้ที่แท้จริง สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย การคำนวณรหัสตัวเลขประจำตัวคุณ รหัสตัวเลขของแต่ละคนสามารถคำนวณได้จากวันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด หรือแม้แต่ชื่อนามสกุลที่เราใช้ พลังงานเหล่านี้รวมกันเป็นรหัสเฉพาะของแต่ละคน ส่งผลต่อบุคลิกภาพ โชคชะตา และเส้นทางชีวิต วิธีการคำนวณรหัสตัวเลขประจำตัวที่นิยมมีอยู่หลายวิธี หนึ่งในวิธีพื้นฐานคือการคำนวณ เลขชีวิต หรือเลขเส้นทางชีวิต ซึ่งได้มาจากการนำตัวเลขในวันเดือนปีเกิดมาบวกรวมกันจนเหลือเลขหลักเดียว ตัวอย่างเช่น หากคุณเกิดวันที่ 14 กรกฎาคม 1995 1บวก4บวก7บวก1บวก9บวก9บวก5เท่ากับ 36 เอา3บวก6เท่ากับ 9 ดังนั้น รหัสตัวเลขของคุณคือเลข 9 หมายถึงพลังแห่งความเป็นสากล ความเมตตา และจิตวิญญาณที่สูงส่ง ความสัมพันธ์ของตัวเลขและเส้นทางชีวิตของคุณ รหัสตัวเลขที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่แค่บอกว่าคุณเป็นใคร แต่ยังบ่งบอกถึงเส้นทางชีวิตที่คุณควรเดิน เลข1เส้นทางของผู้นำ ต้องเรียนรู้การเป็นผู้บุกเบิก สร้างหนทางของตนเอง เลข2เส้นทางของผู้เชื่อมโยง ต้องเรียนรู้การสร้างความสมดุลและเชื่อมความสัมพันธ์ เลข3เส้นทางของนักสร้างสรรค์ ต้องเรียนรู้การใช้พลังสร้างความสุขและแรงบันดาลใจ เลข4เส้นทางของผู้สร้างหลักฐาน ต้องเรียนรู้การสร้างความมั่นคงให้กับตนเองและคนรอบข้าง เลข5เส้นทางของนักเดินทาง ต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงและเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ เลข6เส้นทางของผู้ให้ ต้องเรียนรู้การเสียสละเพื่อผู้อื่นอย่างสมดุล เลข7เส้นทางของนักปราชญ์ ต้องเรียนรู้การเข้าใจความจริงของชีวิตในระดับลึก เลข8เส้นทางของนักบริหาร ต้องเรียนรู้การใช้พลังแห่งอำนาจและความมั่งคั่งอย่างถูกต้อง เลข9เส้นทางของผู้มีจิตวิญญาณสูง ต้องเรียนรู้การปล่อยวางและใช้พลังเพื่อช่วยเหลือโลก ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้อจำกัด แต่เป็นพลังงานที่ติดตัวคุณมา หากคุณเข้าใจและใช้พลังเหล่านี้ให้ถูกต้อง ชีวิตของคุณจะดำเนินไปในทิศทางที่เหมาะสม พลังแฝงของตัวเลขและการพัฒนาตนเอง ตัวเลขแต่ละตัวมีพลังงานที่ชัดเจน แต่ยังมีพลังแฝงที่สามารถถูกกระตุ้นหรือพัฒนาได้ หากคุณมีเลขหนึ่งแต่ต้องการเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น คุณต้องพัฒนาพลังของเลข2 หากคุณมีเลข3แต่ต้องการเสริมความมั่นคงในชีวิต คุณต้องพัฒนาพลังของเลข4 หากคุณมีเลข5แต่ต้องการเพิ่มความมีระเบียบวินัย คุณต้องพัฒนาพลังของเลข6 ตัวเลขที่อยู่รอบตัวคุณเช่นหมายเลขโทรศัพท์ บ้านเลขที่ เลขทะเบียนรถ สามารถเสริมพลังงานของคุณได้ หากคุณรู้สึกว่าชีวิตติดขัด อาจเป็นเพราะพลังของตัวเลขบางตัวขัดแย้งกัน การเปลี่ยนแปลงหรือเสริมตัวเลขที่เหมาะสมสามารถช่วยให้ชีวิตไหลลื่นขึ้น พลังของตัวเลขซ้ำและเลขมาสเตอร์ 11 22 33 บางคนมีตัวเลขที่ซ้ำกันเช่น 11 22 33 ซึ่งเป็นตัวเลขพิเศษที่เรียกว่า เลขมาสเตอร์ ตัวเลขเหล่านี้มีพลังงานที่เข้มข้นและมีความหมายลึกซึ้ง เลข 11 พลังของสัญชาตญาณและความเข้าใจโลกในระดับจิตวิญญาณสูง เลข 22 พลังของการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นนักวางแผนระดับโลก เลข 33 พลังของครูทางจิตวิญญาณ เป็นผู้ให้แสงสว่างแก่ผู้อื่น